หนึ่งสองสามสี่เซตห้าหกเจ็ดแปดควงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแทงหนึ่งสองล็อกสามผู้หญิงห้าหกเจ็ดผู้ชายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจับหนึ่งสองปิดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งขึ้นสองสามขึ้นสี่ห้าเปลี่ยนหกเจ็ดเปลี่ยนแปดขึ้นหนึ่งสองสามสี่เก็บห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ตกห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทิ้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโยนหนึ่งยกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งจับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่